สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม.2 นะคะเราจะต่อจากใบงานที่แล้วนะคะมาขึ้นเรื่องของส่วนประกอบของทรงกระบอกนั่นเองนะคะในใบงานนี้นะคะเขาบอกว่าในทางคณิตศาสตร์รูปเรขาคณิต3มิติที่มีฐาน2ฐานเป็นวงกลมที่เท่ากันทุกประการและอยู่บนระนาบที่ขนานกันและเมื่อตัดรูปเรขาคณิต3มิตินั้นด้วยระนาบที่ขนานกับฐาน แล้วจะได้หน้าตัดเป็นวงกลมที่เท่ากันทุกประการกับฐานเสมอเรียกรูปเรขาคณิต3มิตินั้นว่าทรงกระบอกนั่นเอง นี่ไงคะทรงกระบอก อันนี้คือทรงกระบอกในแนวตั้งและนี่คือทรงกระบอกเอียงในแนว เอียงข้างมานะคะและทีนี้นะคะ ตัวที่อยู่ข้างบนเนี่ยเขาเรียกว่าหน้าตัดหรือฐานนะคะส่วนตัวนี้เขาเรียกว่าแกนตัวที่อยู่ข้างในเนี่ยเขาเรียกว่าแกน ส่วนสูงก็คือตัวข้างนอกที่สูงตรงนี้นะคะถ้าเป็น ทรงกระบอกเอียงเนี่ย มันจะลากตั้งแต่จุดตรงนี้ ลากลงมาตั้งฉากเลยนะคะ ลากจากฐานลงมาตั้งฉากนี่คือความสูงนั่นเองและทีนี้หน้าตัดหรือฐานข้างล่างก็เหมือนกันเช่นเดียวกันนะคะ ทำไมเขาถึงเรียกว่าหน้าตัดเพราะอะไรเวลาเราตัดออกไปแล้วนะคะมันก็จะเป็นวงกลมอยู่เหมือนเดิมตัดออกไปเท่าไหร่มันก็ยังคงเป็นวงกลมอยู่เหมือนเดิมนี่คือทรงกระบอกนั่นเอง และทีนี้นะคะ ต่อข้างล่างนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนเติมข้อความลงในช่องว่างให้ถูกต้อง อันนี้เป็นทรงกระบอก H ตัวนี้ก็คือส่วนสูงนะคะถ้าเรา คลี่รูปทรงกระบอกมาเราจะได้ในลักษณะแบบนี้และทีนี้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็เรียกว่าจุดศูนย์กลางตัวดำๆจุดๆตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าจุดศูนย์กลางและทีนี้จากจุดศูนย์กลางลากมาเส้นรอบวงนะคะเขาเรียกว่ารัศมีนี่ครึ่งหนึ่งเขาเรียกว่ารัศมีและทีนี้พื้นที่ผิวของทรงกระบอกจะเท่ากับพื้นที่ฐานของรูปคลี่ของทรงกระบอกนั่นเอง พื้นที่ผิวของทรงกระบอกก็คือพื้นที่หน้าตัดทั้งสอง ก็คือพื้นที่รูปวงกลมนั่นเองทั้งสองนะคะทั้งสองก็คือสองอันนี้ บวกด้วยพื้นที่ผิวข้างอันนี้ก็คือพื้นที่ผิวข้างเพราะฉะนั้น พื้นที่หน้าตัดเรามี2ก็เลยใช้2คูณพื้นที่วงกลม พื้นที่วงกลมของเราในที่นี้ก็คืออะไรคะพาย r ยกกำลังสองนั่นเอง พาย r ยกกำลังสอง พาย r ยกกำลังสองบวกด้วยพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากก็คือกว้างคูณยาว กว้างคูณยาวนั่นเอง นี่คือพื้นที่ผิวของรูปทรงกระบอกเพราะฉะนั้นเราไปดูอันถัดไปนะคะทีนี้แล้วถ้ามันเป็นโจทย์ปัญหาในลักษณะแบบนี้ล่ะเราจะทำยังไง ข้อที่1จงหาพื้นที่ผิวของรูป ทรงกระบอกที่กำหนดให้โดยเขากำหนดค่าพายเป็น 3.14 โดยทั่วไปนะคะเขาจะกำหนดค่าพายมาให้ เพราะว่าค่าพายมันสามารถเขียนได้ 2 แบบก็คือประมาณ 3.14 หรือประมาณ 22 ส่วน 7 นั่นเอง แต่ข้อนี้เขากำหนดมาให้ 3.14 นี่ก็คือทรงกระบอกนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางคือ 20 ถ้าเส้นผ่าศูนย์กลางคือ 20 รัศมีก็คือ 10 นั่นเอง อันนี้คือส่วนสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะหาพื้นที่ผิวทรงกระบอกได้อย่างไร อันดับแรกเนื่องจากทรงกระบอกเส้นนี้มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 20 ใช่ไหมคะ พื้นที่ฐานของรูปทรงกระบอกก็จะเท่ากับ2 พาย r ยกกำลัง2ซึ่งเส้นผ่าศูนย์กลางคือ 20 เพราะฉะนั้นรัศมีก็คือ 10 มันก็เลยกลายเป็น 10 ยกกำลัง 2เราก็ประมาณนะคะแทนค่าลงไป 2 คูณค่าพายก็คือ 3.14 10 ยกกำลัง 2 ก็คือ 100 พอคูณกันเสร็จเรียบร้อยก็ได้ 628 ตารางหน่วย และทีนี้เราไปดูพื้นที่ผิวข้างทรงกระบอก พื้นที่ผิวข้างทรงกระบอกนะคะ ตรงนี้ 5 ใช่ไหมคะ อันนี้รอบตรงนี้เส้นผ่าศูนย์กลาง 20 ใช่ไหมคะ ตัวนี้ 20 แล้วทีนี้พื้นที่ผิวข้างของทรงกระบอกจะเท่ากับ2พาย 2พายแล้วก็10คูณ5ทำไมถึงเป็น 10 เพราะอะไร อันนี้เขาเอาครึ่งหนึ่งของรัศมี ก็คือครึ่งหนึ่งของ 20 ก็คือ 10 ใช่ไหมคะ เราก็จะได้เป็น2พายคูณ10คูณ5เราก็จะได้เป็น2คูณ 3.14 คูณ 50 เพราะ5คูณ10 ได้ 50 เราก็จะประมาณออกมาได้ 314 ตารางหน่วย เพราะฉะนั้นพื้นที่สีผิวทรงกระบอกทั้งหมดก็คือเอา 628 บวกด้วย 314 ก็จะได้เป็น 942 ตารางหน่วยนั่นเอง และทีนี้มาดูข้อถัดไป ข้อถัดไปนะคะ ถังน้ำทรงกระบอกใบหนึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอก 28 เส้นผ่าศูนย์กลางภายนอกก็คือลากยาวเลยนะคะ ลากยาวตรงนี้เนี่ย ลากยาวตรงนี้นะคะอันนี้ 28 นะ ลากยาวไป 28 แล้วทีนี้หนา 14 เซนติเมตรและสูง 50 ถังน้ำใบนี้มีพื้นที่ผิวภายนอกและภายในกี่ตารางเซนติเมตรนะเห็นไหมข้อนี้เขากำหนดค่าพายให้มาประมาณ 22 ส่วน 7 เพราะฉะนั้นเราไปดูกันค่ะ รัศมีภายนอกเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณ 28ทำไมถึงคูณ 28 ก็คือรัศมีภายนอกเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลาง 28 ใช่ไหมคะครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือรัศมี เพราะฉะนั้น 28 หาร 2 ก็คือ 14 เซนติเมตรนั่นเอง พื้นที่ผิวภายนอกของทรงกระบอกก็จะคือ2 พาย r กำลัง2บวก2 พาย rs และทีนี้ที่เหลือ แทนค่าอันนี้ลงไป เสร็จเรียบร้อย เขียนประมาณค่า ค่าพายแทนด้วย 22 ส่วน 7 รัศมีอันแรกก็คือ 14 อันนี้ 2 คูณ 22 ส่วน 7 วงเล็บ คูณด้วยรัศมีก็คือ 14 และก็ 50 นี่ก็คือส่วนสูงนั่นเอง คูณกันเสร็จเรียบร้อยตัวนี้จะได้ 1,232 บวก 4,400 บวกรวมกันได้ 5,632 ตารางเซนติเมตร พื้นที่ผิวภายนอกและถังน้ำใบนี้ประมาณ 5,632 ตารางเซนติเมตร ทีนี้ไปหารัศมีภายใน รัศมีภายในก็คือเศษ1ส่วน2คูณ อันนี้รัศมีภายนอกลบด้วยรัศมีภายในก็จะเหลือแค่ 7 ที่เหลือเราก็ใช้วิธีการแทนค่าลงไปเลย ก็คือใช้สูตรเดิม2 พาย r กำลัง2บวกด้วย2 พาย r h 2คูณ22ส่วน7รัศมีคือ 7 7ยกกำลัง2บวกด้วย2คูณ22ส่วน7คูณ7และก็คูณ50ก็จะได้ประมาณออกมาเป็น308บวก 2,200 ก็จะได้ประมาณ 2,508 ตารางเซนติเมตร และทีนี้เราก็เอาถังน้ำพื้นที่ผิวภายนอกบวกรวมกับพื้นที่ผิวภายในก็คือเอา 5,632 บวกด้วย 2,508 บวกรวมกันนั่นคือพื้นที่ผิวภายนอกและภายในทั้งหมด เรียบร้อยค่ะ